แต่งหน้าผมขอเวลาแต่ง 1 ชั่วโมงเต็ม OP ชิบหายโคตรโกง กดแค่ในโตก็ได้ความเร็ว 313.2 ครับ
คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านในวันนี้ก็อยู่ช่อง chatmong ครับ อัปเดต 3 ปีนี่มันมีอะไรบ้างนะครับ ECU ใหม่ ให้มันทันเซิร์ฟจีนแล้วตอนนี้มี ECU ใหม่แล้วนะครับ แต่ผมก็ใช้เงินซื้อเลยละกัน ใช้เงินซื้อเลยละกัน โอเค ซื้อได้แค่นี้นะเวล5นะ โอ้โห น่าจะใช้เวลาหลายวัน อันดับแรกคือมี ECU ใหม่ คือ ECU นี้ตามทันเซิร์ฟจีนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกทีว่าควรอัพทางไหนนะ รถคันใหม่โอ้โห เดี๋ยว S Skywalker เยเคเอาจริงๆมันเหมือนแลมโบอยู่นะ คล้ายๆนะเว้ย แต่คุณสมบัติพิเศษนี่มันแปลกๆนะครับ ใบหวยครับเนี่ยฮัลโหล 999863747 อันนี้คือเกมเพิ่งมา อัปเดตเพิ่งเสร็จ แล้วมันอัปเดตเสร็จตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละ แต่คือมันยังเอ๋ออยู่ วันที่ผมลงคลิปนี้อาจจะแก้แล้วก็ได้ เอาเป็นว่ามีรถใหม่แล้วก็รถ part นะ Eternal Age หรอ ในโตสิ้นสุดช้าลง 1 วิ สิ้นสุดช้าลง 1 วิ ก็คือในโตอยู่นานขึ้นช้าลง 1 วิ ก็คืออยู่เพิ่มขึ้น 1 วิ จะใช้คำให้ยากทำไมวะเนี่ย ต่อมามีโหมดใหม่มา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็น Rally Mode นะครับ Rally แม่งอ่านยากว่ะ Rally โอ้โห อยู่ที่ Diamond 3เองอ่ะนี่ Rally Mode นะครับ กลับมาแล้ว แต่เล่นไม่เป็นอ่ะ ไม่เล่นเลยละกันแค่นั้น Rally Mode โอเคครับผม อันดับแรก ECU ใหม่ รถใหม่ Rally Mode แล้วก็มีอันนี้อันมาใหม่เดี๋ยวผมเห็นแต่งหน้า ผมขอเวลาแต่ง 1 ชั่วโมงเต็ม
What the fuck are you doing?
มา ยาวๆอันเนี้ยกูบอกเลย โอเค ลิปเหรอลิปผมเอาเป็นสีแบบโคตรน่ารัก เชื่อโคตรน่ารักเลยอ่ะโคตรน่ารักทุกคนเอาดำเลยไหมล่ะสูบยามา วิเชื่อน่ารักเฉยแต่งให้เหมือนเด็กนะผมจะแต่งให้เหมือนเด็กเหมือนเด็กที่สุดเลยวิเชียดุดุนิดนึงปะน่ารักปะโคตรน่ารักเลยอะโลกแต่งหน้าละเอียดมากใช่ผมโคตรชอบเลยอะนางเอก F4 Thailand เปิดรูปให้ดูเลยนางเอก F4 Thailand คนนี้ทรงผมเหมือนกันเป๊ะเลยทรงผมในหนังอะมันจะมีทรงผมมันมีทรงผมแต่เดี๋ยวนี้ทรงผมเนี้ยมันจะมีรูปอยู่อ่ะอ๋อนี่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 ทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ไอ้เชี่ยโคตรน่ารักเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันน่ารักขนาดนั้นน่ะเยี่ยมผมก็ชอบเลยอ่ะผมชอบระบบนี้สุดแล้วอัปเดตใหม่ทั้งวันผมไม่เสียแรงแล้วผมได้แต่งแค่นี้ผมก็เอาแล้ว ดูหน้าน้องดิดูหน้าน้องพวกมึงดูหน้าน้องโอเคเท่านี้แหละตายอย่างสงบครับผมมา นี่ S Skywalker ขอจดเพชรก่อนว่ามีเท่าไหร่มาดูกันว่าจะใช้เพชรเท่าไหร่นะครับมีเพชรอยู่ทั้งหมด 144,000 แล้วก็400นะครับแล้วก็มีไอ้ เหลืองๆอยู่25อันนะขอ2ช่อง นี่ไง2ไปดิผมว่าผมน่าจะใช้ประมาณ 7-9,000 เพชรว่ะประมาณนี้เลยมี skin ด้วยนะพี่ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับเอาหมดเลยรีวิว speed part หน่อยได้เอาให้หมดเดี๋ยวเอาให้หมด รถอะไรแรงสุดตอนนี้รถคันนี้ผม S Skywalker ครับ ด้วยพลังแห่งการตีอีกช่องเดียว50 อันช่องเดียวได้ปะวะมาเปิดทีละ10เหมือนเดิมโอโจด้วย ครั้งนี้ได้ชัวร์ไม่ได้ให้เหยียบ ใช้ไปทั้งหมด 9,200 เพชร 9,200 เพชรโอ้แต่ชุดอย่างแจ่มอ่ะเอ้ยแต่หน้าแบบหน้ายังโคตรน่ารักเลยโอ้โหแล้วมีอะไร skin หนอ อัลลออะไรขอหน่อยละกัน skin แชมเปี้ยนนะครับว่าไงพี่มอสครับเปาวุ้นจิ้นเป็นคนอีสานไหมครับเพราะเขาบอกเปาวุ้นจิ้นเป็นคนที่ยโสยิ่งนักไอสัตว์อันนั้นหญิงยโสหรือเปล่าไม่ใช่ยโสธรในเวนนี่นะครับผมอันดับหนึ่งนะครับ S Skywalker นะไปทางซ้ายซ้ายกลางๆนะครับ skill ของมันนะครับคือตอนนี้ skill มัน bug อยู่นะครับแต่คือเรายังไม่รู้ skill แต่ผมจะแปลให้ฟัง skill แรกคือ Nitro power บวก 18% skill ที่ 2 CWW speed can be reached by using Nitro คือไม่ว่าจะกด CW กด Nitro กด Nitro แค่อย่างเดียวก็ได้เป็นความเร็วเท่ากับ CWW นะครับแล้วก็ every 5 time ทุกๆ 5 ครั้ง Nitro use ทุกๆ 5 ครั้งที่เราใช้ Nitro and extra Nitro immediately off อะเฮียแหละประมาณว่าทุกๆครั้งที่เราใช้ nitro ครบ 5 ครั้ง มันจะเอา nitro มาให้เราฟรีๆ 1 ถัง skill แรก nitro power บวก 18% skill ที่ 2 กด nitro แล้วความเร็วเท่ากับ CWW ไม่ว่าจะกด CW WCW ก็เท่ากับ CWW แล้วก็ skill ที่ 3 ทุกๆครั้งที่ใช้ nitro 5 ครั้งจะได้รับ nitro ฟรี 1 อัน 3 skill up นะครับผมซ้ายซ้ายกลางๆนะครับซ้ายซ้ายดิ่งยาวแล้วก็กลางกลางอันแบบไม่ใส่ skin ก่อนแล้วกัน อันนี้ skin นะ อุ้ยไอ้เหี้ย skin ไม่สวยเลยว่ะ กูซื้อทำไมเนี่ย เย้ดูรถอย่างสวย แม็กโคตรสวย แม็กรถเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอ้ diff ตรงที่จับเบรกอะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่สวยปะดูในโตดีกว่า เย้โอ้โหแม่งมีปีกด้วย มีปีก2อัน เชี่ยโคตรเท่ ดูดิ เดี๋ยวขอดูแบบ skin หน่อย นี่นะ skin นะ skin ก็เป็นสีเทาขาวแดง ในตัวสีม่วง เฮ้ยผมชอบสีในตัว ผมว่า skin สีรถอ่ะอันเมื่อกี้สวยกว่า แต่ถ้าเป็นสี nitro กับสีปีกผมว่าอันนี้สวยกว่า ต่างกันดื้อแต่ผมขอไม่ใส่ skin แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ารถไม่ใส่ skin สวยกว่านะ รถนะครับจะเน้นไปทางค่า turn ก็คือเลี้ยวดีนะครับ แล้วก็ speed ก็คือแบบแรงแหละ เอ็นแทงออกมานิดนึงก็คือเก็บเอ็นแทงง่ายนะ แล้วก็ power ก็แรง พุ่งแรง ความเร็วปลายแรง เลี้ยวดีเก็บเอ็นแทงง่าย คือพูดง่ายๆคือโกง 9,200 เพชรคือโกงส่วน speed pass หรอ เอาเลยดีป่าวะ speed pass เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน ไม่พรุ่งนี้ก็เมื่อลืนแล้วกัน เดี๋ยวเอาแน่ครับ เอาแล้วก็เวลตันด้วย ไม่ต้องห่วง ผมเอาแน่ เดี๋ยวผมขอดูแบบรถเต็มๆหน่อย speed pass นะอุ้ย skin สวยเนี่ย สวยสวยสวย ดีไซน์รถสวย สีเทาเหลือบขาวอะเหลือบ silver อะไป ความเร็วปกติของรถนะครับ จะอยู่ที่202.4อุ้ยแรงนะ CW W โอ้โห313.2ฮัลโหล เดี๋ยว CW W 313.2โอเค สวย ต่อไปอาจจะเอา WCW นะ WCW 313.2 ไม่ว่าจะกดอะไรก็ 313.2 ครับ กดในตัวเพียวเห็นไหมในตัวฟรีไปหนึ่งอัน ดูดี อ่ะเดี๋ยวผมจะนี้ให้ดูผมจะกดในโตให้ดูนะ ให้มันครบ5ครั้งแล้วเราจะได้ในโตฟรีมา1อันนะดูนะ เดี๋ยว เห็นปะ กดในตัวปุ๊บในตัวเพิ่มขึ้นมาให้เลย OP ชิบหายโคตรโกงกดแค่ในตัวก็ได้ความเร็ว 313.2 ครับคือง่ายความเร็วรถคันนี้ไม่ว่าจะกดอะไรก็ตามจะเท่ากับ 313.2 นะจำไว้นะ โอ้โหมีอุ้ยรถ speed pass เต็มเลยดูดิทุกคนแต่ผมรถใหม่นะโทษทีอุ้ยมีคนมีรถใหม่ด้วยวันนี้คนดู171คนทาง YouTube แล้วก็18คนทาง Facebook ด้วยครับสวัสดีครับดูแค่หน้าผมก็แบบน่ารักแล้วแค่นั้นพอ มาดิมาดิมาดิหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่นะครับ ECU ไม่มีครับผม มาไอ้หนู มาไอ้หนู skill ติดในโตฟรี1ถังไอ้หนู เฮ้ยดีไปแล้วเนี่ย CWW ไปครับไอ้หนูโอ้โห345โคตรโกง มาดิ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  มาดิ มาดิ ในโตฟรี1ถัง โกงปะล่ะโกงปะล่ะแค่นั้นแหละ เฮ้ยผม advance ไม่ค่อยติดเลยว่ะยังไม่ชินกับรถมั้ง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่รถเล่นง่ายนะเอาจริงอ่ะ อุ้ยสวยแล้ว ต้องตัดในตัวผมตัดไม่ติดเมื่อกี้ เฮ้ยผมน็อกรอบมะเนี่ย ผมน็อกรอบคนนี้เนี่ยเฮ้ย เอาว่าตาแรกก็น็อกรอบเลยเหรอ อ๋อ WCW เฉยไม่เป็นไรครับความเร็วเท่ากับ CWW อยู่แล้ว มา ในโตฟรีได้ไงประเด็นอะ หนึ่งโบติดได้ไงประเด็นอะ มาดิมาดิ ไม่ได้เล่นนานโอ้โหความเร็วเท่าไหร่เนี่ย 1.40 โอ้โหเวลาโคตรกากเลย ไม่รู้ว่าจะได้ Dominator หรือเปล่าตาแรกของวัน กอดอกรอเลยแล้วกันแค่นั้นนะเป็นไง ดูด้วย รถคันไหนที่พี่คิดว่าโหดที่สุดคันนี้เลยครับผมเพิ่งมาใหม่วันนี้ ตาแรก10แต้ม Dominator โชว์หน่อยครับนี่ไงเอาให้แล้วไง โอ้โหโคตรพุ่ง WCW โคตรพุ่ง โห advance ไม่ติดเลยว่ะ เป็นไรวะผมเป็นไรวะ advance ไม่ติด เยส โอ้ดิ advance ไม่ติดอีกแล้วเป็นไรวะเนี่ย ในโตฟรี1ถังครับ รถมันโกงอ่ะเนาะโทษทีว่ะ รถมันโกงอ่ะเนาะโทษทีว่ะ รถมันโกงอ่ะครับโทษทีโคตรโกง ไอ้เหี้ยรถโคตรโกงเลยแบบ ทุกคนรถมันโกงจริงอ่ะทำไมไม่ไปถึงความเร็วสูงสุดโคตรเร็วอ่ะดูดิแป๊บเดียว313อ่ะ แต่ผมแตกสลายไปแล้ว5 โมง และแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเฉียงๆแต่ที่ออกมาแตกมันเป็นเฉียงๆก็ถูกบทละอี้ เอ้ยบทละอี้อะไรอ่ะ โอ้ โหโดมิเนเตอร์อีกปะเนี่ย มา แต่ผมแตกสลายไปแล้ว5 โมง อู้ advance ไม่ติดอีกแล้วผมว่าน่าจะเป็นที่ผมยังไม่ชินกับรถว่ะ จริงๆจริงๆมันไม่ติดเลยอ่ะ นี่ติดละ สวย5 โมง เป็นไง5 โมงวันนี้พี่ stream ไหมเอ้านี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ยผมไม่ได้ stream สุดท้ายเราก็เป็นโอ้โหผมเล่นอะไรของผมเนี่ยขำๆแล้วกันนะเล่นชิวๆไปแล้วกันจะมาพูดสรุปให้กันว่ารถคันนี้มันโอเคไม่โอเคยังไงนะครับ แต่คือคันนี้ผมรู้สึกว่านะที่เล่นมา 3-4 ตาเมื่อกี้นะ เก็บเอ็นแทงง่ายนะครับเอาจริงๆอะ เก็บเอ็นแทงง่ายมากหรืออาจจะเป็นเพราะสัตว์เลี้ยงด้วยหนึ่งอย่างแต่คือแบบดูดิ316อันนี้คือรวมกับความเป็นสัตว์เลี้ยงนะ นี้ในโตฟรี1ถัง ยังไม่มี ECU ด้วยนะ ชนไปหนึ่งที แต่รถสวยครับผมว่า skin เอาจริงๆนะ skin รถ เริ่มต้นดีกว่าไม่ต้องซื้อ skin หรอกเอาจริง skin แบบปกติสวยกว่าแต่ผมก็ซื้อว่าของมันต้องมีไงแต่มันเป็น limited ไงประเด็นอะTWW ไปฮะโอ้โหดูดิ พุ่งแรงปะ อุ้ย แต่ผมอาจจะยังแบบไม่ชินกับรถเพราะว่าผมยังทำเขาเรียกว่าอะไร ทำเขาเรียกว่าอะไร ทำ advance ยังไม่ค่อยติดเลยอะ แต่เอาจริงรถมันเบานะครับไม่หนักนะค่า turn ดีเก็บเป็นแทงง่าย ดูดิ ชิวๆเพลินๆถ้าแบบฝึกอีกหน่อยแล้วก็เปลี่ยนลายวิ่งนะบอกเลยทำเวลาดีทุกด่านเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถ meta อันดับหนึ่งตอนนี้นะครับหน้าตอนนี้นะ ชน เรื่องอะไรของกูเนี่ย อันนี้เล่นไม่ได้เก็บลายนะอธิบายหลังจากความรู้สึกหลังเล่นแล้วกันนะครับว่ามันโอเคอะไรไง แต่มันโกงนะผมทำเป็น WCW ดูนะความเร็วเท่าไหร่ 313.2 ดูดิ ความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละไม่ว่าจะกดในโตเพียวกดอะไรก็ตามความเร็วก็จะเท่ากับ CWW โอ้โคตรโกงอ่ะ ไอ้ชาโกงเกินไปเปล่าวะ ดูดิดูดิความโกงของมัน โอ้ย drift ไหล drift ไหล drift ไหล ค่า turn ดีนะครับค่า turn ดีเก็บเป็นแทงง่ายนะพุ่งแรงไปถึงความสูงสุดได้เร็ว ถ้าเล่นดีๆเก็บเวลาดีๆ บอกเลยลง 1.57 1.56 แน่ๆ ก็ผมขอสรุปวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ที่มันมีกิจกรรมใหม่ละ ไอสัตว์กูกำลังจะสรุปเพลงมางงเลย อันดับแรกนะครับ สรุป Speed Drift วันนี้นะ ที่อัปเดตมาทั้งหมดน่าจะ 3 ปีแล้ว ครบรอบ 3 ปีอัปเดตมีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับ ECU ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะ ECU ใหม่ อันนี้ตามทันเซิร์ฟจีนแล้ว แล้วก็อันดับที่ 2 เป็นรถ meta อันดับ 1 เซิร์ฟไทยนะตอนนี้นะครับ อันดับ 1 เซิร์ฟไทยก็คือ S Skywalker นี่ อันดับ 3 เราสามารถปรับแต่งหน้าตาตัวละครได้ตามใจชอบเลย นี่คือหน้าที่ผมแต่ง ถ้าใครได้ดูผ่านทางไลฟ์สดก็จะเห็นว่าผมแต่งนานมากๆเลยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมจะได้หน้านี้นะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใหม่ skin รถใหม่อะไรพวกนี้นะครับ Speed Pass เดี๋ยวทำให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน Speed Pass เป็นรถคันใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะครับ โหมดที่เพิ่งกลับมานะครับ ชื่อโหมดว่า Really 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 Race นี่ มันก็คือโหมดเก่าแหละแต่เพิ่งเอากลับมา ผมเล่นไม่เป็นก็เลยขออนุญาตไม่เล่นแล้วกันยูทูบเบอร์หรือสตรีมเมอร์คนอื่นน่าจะทำไปแล้ว น่าจะเล่นกันไปแล้ว ผมขอไม่เล่นแล้วนะครับ
ก็ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์ใครกดดิ่งกริ๊งกริ๊งกดให้เพื่อนๆรอกราบอภัยมาที่สวัสดีก็สวัสดีครับ